หากคุณกำลังรอคอยการตัดสินใจในเรื่องของความสัมพันธ์จากใครบางคนอยู่นะคะต้องบอกเลยขอแสดงความยินดีด้วยนะคะที่คุณเปิดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่เพราะว่าคำตอบที่คุณจะได้รับนั่นก็คือเขาจะเลือกคุณค่ะ ใครรับคำนายอย่าลืมพิมพ์รับคำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะๆตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปเลยนะคะเพื่อรับพลังงานดีๆเพื่อรับคำทำนายดีๆของคุณเพราะนี่คือการแรนดอมนะคะหากคุณคิดว่าใช่และเชื่อรับคำทำนายไปเลยค่ะหากคุณไม่เชื่อหากคุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่เลื่อนผ่านไปค่ะเพราะนี่ไม่ใช่คำทำนายของคุณอย่างแน่นอนเพราะคุณไม่ได้รู้สึกอินไปกับมันหรือไม่ได้รู้สึกเปิดรับพลังงานนี้นะคะสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ตั้งใจดูและอยู่ฟังต้องบอกเลยนะในปี สองพันห้าร้อยสิบหก นี้ คำตอบที่คุณจะได้รับจากเขาคือการที่เขาจะตัดสินใจเลือกคุณจะชัดเจนกับคุณจะ take action อะไรบางอย่างเพื่อให้คุณมั่นใจและเชื่อมั่นในตัวเขาว่าเขาเลือกคุณแล้วตัดสินใจอยู่กับคุณแล้วตัดสินใจเลือกคุณแล้วนะและจะมีความรักที่ดีกับคุณแล้วนะในปี สองพันห้าร้อยสิบหก ต้องบอกเลยดวงความรักสดใสนะคะเขาจะเลือกคุณจะตัดสินใจเลือกคุณและจะมีความชัดเจนมากขึ้นความรักจะหอมหวานจะสุขสมหวังจะสำเร็จดังใจนะคะเขาจะเห็นคุณค่าในตัวคุณจะเห็นคุณงามความดีในตัวคุณจะรู้แล้วว่าคุณคือเพชรเม็ดงามที่เขาขาดไม่ได้จะรู้แล้วว่าเขา นะไม่สามารถขาดคุณได้จะรู้แล้วว่าคุณคือของดีและของที่มีคุณค่าจะรู้แล้วว่าคุณมีคุณค่ามากแค่ไหนจะรู้แล้วว่าคุณมีดีมากมายกว่าใครๆจะรู้แล้วว่าใครๆก็ไม่เทียบเท่าได้กับคุณเลยนะเขาจะรู้แล้วว่าคุณคือ คุณงามความดีคุณคือคนที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตเขาเขาจะรู้แล้วว่า คุณคือของดีคือคนดีคือคนที่ควรค่าและคุณมีคุณค่ามากพอที่จะได้รับความรักจากเขาเขาจะตื่นรู้ตรงนี้และเขาจะกลับมาเลือกเลือกคุณนะจะกลับมารักคุณมากกว่าเดิมนะการกลับมาครั้งนี้การกลับมาตัดสินใจที่ชัดเจนในครั้งนี้ จะเป็นความรักที่จริงจังจริงใจ เขาจะพยายามพิสูจน์ตัวเองพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้คุณนะ มั่นใจเชื่อมั่นในตัวเขาเขาจะ take action อย่างชัดเจนนะและความรักนับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปจะดีขึ้นนะเป็นพลังงานที่ดีขึ้นนะต้องบอกเลยคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้และตั้งใจรับพลังงานนี้คุณคือผู้โชคดีในเรื่องของความรักในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แน่นอนยินดีด้วยนะคะ